และนี่คือช่วงของ MOST 4D ครับ ขอต้อนรับน้องฟลุกสาวิตรีสารโรวาทครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกับฟลุกแบบนี้นะคะ ในช่วง MOST 4D ค่ะ จะนำเรื่องราวนะคะ ที่จะวิเคราะห์และก็เจาะลึกทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมกันค่ะ
ใช่ครับ
และวันนี้นะคะจะต้องมาขอความรู้กับอาจารย์ค่ะ
อ้าวยังไงครับ
เรื่องราวของยางพารานั่นเองค่ะ
โอ้ครับ
เพราะว่าเห็นบอกว่าตอนนี้นะคะ มีการแก้วิกฤตยางพาราค่ะ สนองนโยบายของรัฐบาลค่ะ
ครับน้องฟลุกลองคิดดูนะครับว่าที่ผ่านมานั้นอุตสาหกรรมยางพาราในบ้านเราเคยยิ่งใหญ่ในอดีตนึกออกไหมครับ
ยิ่งใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะ
ถูกต้องครับเพราะว่าในยุคนั้นสมัยนั้นการปลูกยางพารายังน้อยอยู่
ค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ก็ปลูกอยู่ที่พื้นที่ในจังหวัดแถวแถวภาคใต้
ค่ะ
เห็นไหมครับแต่ว่าต่อมามีการพัฒนาสายพันธุ์ของยางก็มีการนำเอายางจากภาคใต้ไปปลูกในภาคอื่นๆตอนนี้ทางเหนือ
ค่ะ อีสานก็มีค่ะ
ใช่ไหมฮะทาง
ศรีสะเกษนี่เยอะมาก
โอ้ก็มีเลยเห็นไหม
ต้องบอกงี้ค่ะแทนที่ปริมาณในการผลิตนั้นมากขึ้น
ครับ อืม
น่าจะส่งออกได้มากขึ้น แต่กลับกลายเป็นว่าส่งออกไม่ได้เลย
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ราคาก็น้อยอีกนะคะ ก็เลยเป็นการปัญหาที่เกิดขึ้นจากวิกฤตยางพารา
อืม เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปดูว่าคำถามต่างๆเหล่านี้แล้วอะไรเข้ามาแก้นะฮะเราคงต้องดูในสภาพรวมก่อนโดยเฉพาะในเรื่องของตลาดยางพารา
ค่ะ
เราไม่ได้ปลูกเฉพาะในประเทศไทยประเทศเดียว
ค่ะ
ถูกต้องไหมฮะ
ประเทศอื่นก็มี
ข้างๆบ้านเราอะ
เหมือนกัน
มาเลเซีย
มีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเนื่องจากภูมิศาสตร์ต่างๆไม่ต่างกันมากนักค่ะ
อะฮะ ถูกต้อง ใช่เพราะฉะนั้นเวลาที่มีการปลูกกันมากๆแบบนี้ครับมันจะส่งผลต่อเรื่องของตลาดถามว่าตลาดใหญ่ยังเป็นประเทศที่เขาเป็นประเทศอุตสาหกรรมถูกต้องไหมฮะและมีการนำเข้ายางพารายางพาราส่วนใหญ่เขาไปทำอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ เขาก็ไปทำทุกอย่างที่ต้องใช้ยาง
โอ้ <chuckles> เป็นคำตอบที่ครอบคลุมมากทีเดียว
ค่ะ <chuckles>
ก็เยอะแยะจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของยางรถยนต์ซึ่งถือว่าเป็นการ
เยอะแยะจริงๆค่ะ อ้าวง่ายๆเลยเห็นชัดเจนค่ะ
นะครับแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับยาง
ค่ะ
อะไรที่เป็นยางไปใช้ถูกต้อง
เป็นข้อต่อ ค่ะ
ทุกสิ่งอย่างที่มียางเข้าไปเกี่ยวข้องอันนั้นก็คือตลาด
แต่ว่าวันนี้สิคะต้องบอกว่าการกระจายในเรื่องของการผลิตนั้นจะต้องมากขึ้น
อืม ครับ อืม ถูกต้อง
ไม่ใช่แค่ในเรื่องของการส่งน้ำยางดิบจะต้องแปรรูปออกไปและถ้าแปรรูปเป็นเรื่องของยางพาราที่เป็นล้อรถยนต์ถามว่าประเทศอื่นเขาผลิตไหม
ใช่ ถูกต้อง อืม มี
ก็ผลิตเหมือนกันนะคะหรือว่าแปรรูปเป็นข้อต่ออะไหล่ต่างๆประเทศอื่นผลิตไหมคะ
แน่นอนทีเดียว ครับ ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นมาทำให้การผลิตนั้นแตกต่างออกไปค่ะ
เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับยางพาราเพราะฉะนั้นจะเห็นเลยนะครับว่าในเรื่องของวิทยาศาสตร์มีการค้นคว้าวิจัยเอาน้ำยางพารามาทำอะไรได้ตั้งหลายหลายอย่าง
ค่ะ หลายอย่างค่ะ
ใครจะไปคิดว่ายางพารานี้จะกลายเป็นส่วนประกอบสำคัญของบรรดาเวชภัณฑ์หรือว่าเครื่องสำอางอย่างนี้เป็นต้น
เครื่องสำอาง ตอนแรกก็ไม่คิดนะคะตอนแรกเห็นบอกว่ามีข้าวที่สามารถแปรรูปเป็นเครื่องสำอางได้อันนี้ก็
นั่นสิครับ อืม ครับ
ยังพอทำเนานะคะแต่อันนี้ค่ะเป็นเรื่องของยางพาราที่จะแปลเปลี่ยนไปเป็นเครื่องสำอาง
ใช่
ทีนี้สาวๆ หลายๆ คนบอกว่าแล้วทุกวันนี้ฉันใช้เครื่องสำอางที่มียางพาราอยู่หรือเปล่า
ครับ อืม
ใช้อยู่มีส่วนหนึ่งค่ะ เป็นอุปกรณ์ในเรื่องของการแต่งหน้า
ครับ ถูกต้อง
นั่นก็คือพัฟที่เราใช้
อะฮะ อ๋อนะครับคุณผู้หญิงจะทราบดีครับ
แต้มแป้ง นะคะอันนั้นทำมาจากยางพารานะคะแล้วถ้าพับนั้นจะเสียง่ายหรือเสียเร็วก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของยางด้วย
ครับ อืม ถูกต้อง
เช่นเดียวกันนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ เราจะแก้วิกฤตเรื่องของยางพาราได้อย่างไร เรามีสกู๊ปมาฝากด้วยกับนักข่าวของเราค่ะ
ครับ ดีครับ
คุณณัฐพลสุขสิริพรไปชมกันค่ะในช่วง MOST 4D ค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชูสารพัดผลงานวิจัยยางพารา เพิ่มมูลค่ากระตุ้นเศรษฐกิจไทยในระยะยาว ดร.พิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชี้ชัดเลยครับว่าประเทศไทยนั้นจะต้องแปรรูปเป็นสินค้าที่ขายได้ทั้งในประเทศและส่งออกต่างประเทศแทนการขายน้ำยาดิบหรือยางแผ่นแต่เพียงเดียวครับเพราะได้ผลกำไรน้อยพร้อมทั้งชูผลงานวิจัยในกระทรวงครับที่สามารถต่อยอดได้ในปัจจุบัน ตามที่นายกรัฐมนตรีมีนโยบายแก้ปัญหายางพาราที่ในขณะนี้มีปริมาณล้นตลาดส่งผลให้เกิดวิกฤตราคากระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นหนึ่งในกระทรวงที่ต้องร่วมแก้วิกฤตยางพาราด้วยการนำเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือวทน. เข้ามาช่วยเพิ่มมูลค่าผลผลิตตลอดจนสร้างอุตสาหกรรมใหม่ๆในการแปรรูปยางพาราซึ่งกระทรวงวิทยาศาสตร์ได้ทำการวิจัยมาอย่างต่อเนื่องและในขณะนี้ก็มีหลากหลายโครงการที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที
เรื่องยางนี่มีความสำคัญสำหรับ ชีวิตคนไทยเราหลายล้านคนนะครับ อย่างที่เราทราบกันดี เราเป็นประเทศที่ส่งยางออกได้อันดับต้นๆนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นอันดับหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เราก็มี เกษตรกรชาวสวนยางอยู่เป็นจำนวนมาก แต่เดิมเนี่ยส่วนใหญ่ก็กระจุกตัวอยู่ภาคใต้ และขณะนี้ก็กระจายตัวไปหลายภูมิภาค แม้กระทั่งอีสานก็มีสวนยางอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ในขณะเดียวกัน เราก็พบว่า ขีดความสามารถของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การปลูก ยางพารายางธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ เนื่องจากอย่างที่ทราบกันดี รายได้ของเกษตรกรจากยางเนี่ย ก็ไม่ได้ได้มาง่ายๆ ในยาม เฟื่องฟูนะครับ เราก็เห็น เม็ดเงินไหลเข้ามาดีนะครับ แต่ในยามที่โลกมีเศรษฐกิจตกต่ำ และในยามที่ อุปสงค์กับอุปทานมันไม่ได้ไปด้วยกัน <coughs> นะครับแต่ผมจะพูดว่าในแง่ของประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้อง เดินต่อไปให้ดีเนี่ยก็คือการแปรรูปยาง คำสำคัญเลยนะครับการแปรรูปยาง ซึ่งการแปรรูปยางนี่ก็หมายถึงการที่จะเอา น้ำยางก็ดี ยางแผ่นดิบก็ดีนะครับหรือยางอัดแท่งก็ดีเนี่ย มาผลิตให้เป็นสินค้าขายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ นะครับ สินค้าก็มีหลายชนิดนะครับบางชนิดเราก็ทำได้เราเก่งบางชนิดเราก็ยังไม่มีเทคโนโลยีนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงจุดนี้ก็จะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่ากระทรวงวิทยาศาสตร์นี่เป็นข้อต่ออีกแล้ว เป็นข้อต่อเพื่อที่จะทำให้ ยางเนี่ย ได้สามารถที่จะแปรรูปได้
งานวิจัยที่กำลังมีการกล่าวถึงในขณะนี้ และสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ก็คือการพัฒนาลู่ลานกรีฑาด้วยยางธรรมชาติ โดยกรมวิทยาศาสตร์บริการหรือวส.ร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการศึกษาและพัฒนาวัสดุยางสังเคราะห์และยางธรรมชาติ เพื่อจัดสร้างลู่ลานกรีฑาและพัฒนาเทคโนโลยีลู่ลานกรีฑาให้ได้มาตรฐานสากล รวมทั้งสนับสนุนการใช้วัตถุดิบยางธรรมชาติภายในประเทศ ตลอดจนลดค่าใช้จ่ายในส่วนที่ต้องนำเข้าวัสดุจากต่างประเทศ เนื่องจากการสร้างลู่ลานกรีฑารวมทั้งพื้นสนามกีฬาที่ได้มาตรฐาน หรือมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดของสหพันธ์กรีฑานานาชาติ ที่ผ่านมาประเทศไทยใช้วัสดุสังเคราะห์สำเร็จรูปที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด ซึ่งมีค่าใช้จ่ายสูงมาก งานวิจัยที่สามารถเพิ่มมูลค่ายางพาราที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อีกโครงการหนึ่งก็คือ การวิจัยของสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช. มุ่งเน้นการสร้างมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ยางพารา อาทิเช่น ยางล้อรถยนต์ ถุงมือยาง เส้นด้ายยางยืด และการสร้างมูลค่าใหม่ให้กับผลิตภัณฑ์หลัก ได้แก่ ผลิตภัณฑ์น้ำยางพาราที่ใช้ทางการแพทย์และเภสัชกรรม พร้อมกับสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนายางล้อรถยนต์ให้ประหยัดพลังงาน มีความปลอดภัยในการยึดเกาะถนน และลดเสี่ยงในการขับขี่ ในขณะที่สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือวว.ได้พัฒนาถุงมือเคลือบยางเพิ่มความคงทน และเพิ่มมูลค่าจากถุงมือผ้าราคา 10 บาท เพิ่มยางมูลค่าเป็น 30-40 บาท และในขณะนี้วว.กำลังศึกษาพัฒนาวัสดุยางเชิงประกอบสำหรับอุตสาหกรรมและการก่อสร้าง เพิ่มคุณค่ายางธรรมชาติสำหรับใช้เป็นวัสดุรองรับแรงกระแทก ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในงานด้านต่างๆ ทางด้านการก่อสร้าง การจราจร การขนส่ง ทางด้านสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติหรือสนช.ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์แผ่นยางพาราปูพื้น เพื่อลดแรงกระแทกจากการหกล้ม โดยใช้เทคโนโลยีการออกแบบและพัฒนาสูตรคอมพาวด์ยางธรรมชาติ และเทคโนโลยี การทำให้ยางสุกบางส่วน เพื่อช่วยลดระยะเวลาในการอัดขึ้นรูป ได้ผลิตภัณฑ์ยางพาราปูพื้น ที่มีคุณสมบัติสามารถรับแรงกระแทกสูงกว่าค่าแรงเฉลี่ย ที่ทำให้มีอาการบาดเจ็บ จึงช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับเด็กและผู้สูงอายุ และอีกโครงการหนึ่งก็คือ การออกแบบและพัฒนาแผ่นยางปูพื้นรถยนต์จากยางพาราผสมกัญชง พัฒนาให้สามารถแทรกตัวและเชื่อมประสานกับผ้าทอจากกัญชง ซึ่งแผ่นยางปูพื้นรถยนต์ มีคุณสมบัติลดการเกิดไฟฟ้าสถิต และลดกลิ่นภายในรถ นอกจากนี้ยังพัฒนาวัสดุตกแต่งจากน้ำยางพารา เป็นการต่อยอดจากโครงการเฟอร์นิเจอร์น้ำยางพารา ซึ่งได้รับการพัฒนาสูตรผสมของน้ำยางพารา จากสถาบันวิจัยยาง และนำมาพัฒนากระบวนการขึ้นรูปแบบใหม่ ได้เป็นเฟอร์นิเจอร์น้ำยางพารา นอกจากยางพาราจะมีมูลค่าสูงในส่วนของภาคอุตสาหกรรมการแปรรูปผลผลิตแล้ว ในการพัฒนาเพื่อต่อยอดเป็นเครื่องสำอาง ก็ยังสามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์หรือทีเซลประสบความสำเร็จจากงานวิจัยน้ำยางพาราเป็นเครื่องสำอาง และในขณะนี้ได้จดสิทธิบัตร whitening ในต่างประเทศแล้ว 2 ประเทศก็คือ ประเทศสิงคโปร์และประเทศจีน โดยทีเซลเน้นให้ภาคเอกชนนำสารสกัดมูลค่าสูงซึ่งผลิตได้ ไปพัฒนาต่อเป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิด เช่น ได้รับสูตรพัฒนาต้นตำรับเซรั่มและโลชั่นบำรุงผิวใส และสูตรลดเลือนริ้วรอย ซึ่งได้มีการจำหน่ายในท้องตลาด โดยการตลาดนี้จะส่งเสริมด้านเศรษฐกิจแก่ประเทศได้สูง ตลอดห่วงโซ่คุณค่าในระยะยาว กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มุ่งเน้นที่จะเป็นข้อต่อ เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิตให้องค์กรและกระทรวงต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและแก้ไขปัญหาต่างๆ ในระยะยาวอย่างยั่งยืน
ขอบคุณสกู๊ปด้วยนะคะทำให้เราได้เห็นว่าจะไปใช้ทำอะไรได้บ้าง
ครับ ใช่ครับ
นะคะ นอกจากเครื่องสำอางแล้วเห็นบอกว่ายังมีถุงมือที่มียางพาราเคลือบอยู่
ครับ อืม ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วเชื่อไหมครับว่าถัดจากนี้ไปเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะมีบทบาทมากขึ้นเกี่ยวกับอุตสาหกรรมทางด้านยางพาราของเมืองไทย
ค่ะ
เราคงได้เห็นการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆที่มียางพาราเป็นส่วนประกอบสำคัญแล้วก็มีส่วนผสมที่ลงตัวทำให้เกิดผลิตภัณฑ์เกิดนวัตกรรมอีกมากมายเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะพอมองหน้าอาจารย์แบบนี้นึกขึ้นมาได้เลยแว่นตาก็มีส่วนของยางพาราที่ผสมอยู่หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆพวกเครื่องไม้เครื่องมือในเรื่องของการช่างเขาก็จะมียางพาราอยู่หรือว่าเป็นการเคลือบวัสดุอีกทีเพื่อให้วัสดุนั้นๆทนทานมากยิ่งขึ้น
ครับ อ๋อก็ใช่ ถูกต้องครับ อืม ถูกต้องครับ ใช่ ถูกต้องครับ
ต้องบอกว่าเราก็จะต้องใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมเข้ามาทำให้ยางของเรามีมูลค่ามากยิ่งขึ้นค่ะ
ถัดจากนี้ต่อไปจะไม่ต้องไปนั่งกังวลว่ายางกิโลละ60 70 80หรือว่าเท่าไหร่ <laughs> ถูกต้องครับ
เราไม่ต้องออกมาประท้วงกันแล้ว นะคะ
ฮะ
เราต้องใช้ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนี่แหละค่ะเข้ามาช่วยพัฒนาประเทศนั่นเองค่ะและนี่คือเรื่องราวที่เรานำมาฝากใน
ครับ
Most News ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะฟลุกสาวิตรีสารวาค่ะ
ผมวิชัยวรัตนีวงศ์ครับ
ค่ะและทีมงาน Most News ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ